สวัสดีครับ www.monsyshop2.com วันนี้จะมารีวิวตัวกล้องวงจรปิดนะฮะ เป็นรุ่นที่คมชัดสุดๆเลยนะฮะ แล้วก็แบตก็ทนด้วยนะฮะ ชื่อรุ่นว่า ZCAM นะครับ ตัวนี้นะฮะจะเป็นกล้องตรวจจับมีโหมด motion ตรวจจับความเคลื่อนไหวนะฮะ แล้วก็เลนส์กว้างมากนะฮะ แล้วก็บันทึกได้ต่อเนื่องนานนะฮะ ถ้าเราสามารถเสียบปลั๊กแล้วก็ทำงานได้เรื่อยๆนะฮะ ตลอด 24 ชั่วโมงก็ได้นะฮะ ถ้า memory เต็มมันจะวนทับเองนะครับ แล้วก็ที่พิเศษตัวนี้นะฮะ มันมีแบตในตัวด้วยนะฮะ เราไปสามารถวางติดตั้งที่ไหนก็ได้นะฮะ มันจะมีโหมด 2 โหมดนะฮะ โหมดแบบ motion detect นะฮะ ก็คือตรวจจับความเคลื่อนไหวนะฮะ จะบันทึกเฉพาะมีอะไรเคลื่อนไหวนะฮะ ผมลอง test แล้วฮะ อยู่ได้หลายวันเลยนะฮะ 3 วันนะฮะ ถ้ามีการเคลื่อนไหวไม่ตลอดเวลานะฮะ ประมาณ 10 ครั้งต่อวันอะไรอย่างเงี้ยฮะ มันดี เราสามารถตั้งในรถได้นะฮะ เช่นใครมาขี่รถเราเราก็สามารถไปตั้งได้นะฮะ แต่ถ้าเราชาร์จแบตเต็มแล้วก็ให้มันบันทึกต่อเนื่องได้อยู่ 9 ชั่วโมงนะครับ เลนส์กว้างมากนะฮะ แล้วก็คมชัดสูงจริงฮะ เดี๋ยวจะมีภาพให้ดูนะฮะ ตอนถ่ายคลิปนะฮะ ตรงหน้าเลนส์ก็จะอยู่ฝั่งนี้นะฮะ แล้วตัวนี้เป็นตัว motion นะฮะ มันจะใช้กล้องอีกตัวหนึ่งเป็นตัวจับ motion เลยนะฮะ ซึ่งเทพมากนะฮะ ดีมาก งานดีมากนะฮะ ของทาง ZCAM นะครับ ด้านหลังนะฮะ ก็จะมี ปุ่มนะฮะ ใช้งานปุ่มเดียวนะฮะ กดเปิดตรงนี้ปุ่มเดียว แล้วก็ใส่ memory รองรับได้ถึง 256 กิกะไบต์นะฮะ ซึ่งใหญ่มาก แต่เราต้อง format เป็น FAT32 ก่อนนะฮะ แล้วก็จะมีอันนี้ไฟบอกสถานะการทำงานนะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ส่วนของตัวเสียบชาร์จนะฮะ ตัวกล้องหรือจะทำเสียบให้ทำงาน 24 ชั่วโมงก็ได้นะฮะ จะมีรูระบายอากาศได้อย่างดีนะฮะ ประกอบงานประกอบดีมากนะฮะ
สเปคของกล้องรุ่นนี้นะครับ ความคมชัดระดับ Full HD เลยนะครับ แล้วก็เลนส์กว้างมากเลยนะฮะ แล้วก็มีส่วนของระบบ ตรวจจับความเคลื่อนไหวนะครับ ผมลอง test แล้วนะฮะ ชาร์จเต็มถ้ามีการเคลื่อนไหวประมาณ 10 ครั้งต่อวันนะฮะ สามารถ record ได้ถึง 10 วันเลยนะครับ แบตทนมากนะฮะ ถ้าเราตั้งเป็นตรวจจับความเคลื่อนไหวนะฮะ แล้วก็ การบันทึกแบตต่อเนื่องนะฮะ ได้ประมาณ 9 ชั่วโมงนะครับผม ก็นี่เป็นสเปคคร่าวๆเหมาะสำหรับ ติดตั้ง ตรงที่ที่เราต้องการให้มันบันทึก ได้นะฮะนานๆนะฮะแล้วก็ไม่ต้องเสียบปลั๊กนะฮะหรือสามารถเสียบปลั๊กก็ทำงานต่อเนื่องได้เรื่อยๆด้วยครับมีระบบ วน loop ด้วยครับ memory เต็มก็สามารถวน loop เองได้อัตโนมัติเลยนะครับผมสามารถตั้งค่าผ่านคอมพิวเตอร์สะดวกมากๆเลยครับ สามารถไปตั้งได้ทุกที่นะฮะแล้วก็แบตทนมากครับตัวนี้เยี่ยมมากเลยครับ
ต่อมาไปดูส่วนของการใช้งานนะครับ ใช้ง่ายสุดๆนะครับผม ก่อนอื่นนะฮะทำการ ชาร์จให้เต็มนะฮะก็มีสายชาร์จตรงนี้แล้วก็ชาร์จไฟเสร็จเรียบร้อยนะฮะแล้วก็เอา memory มานะครับแล้วก็เสียบลงไปนะฮะหงายขึ้นนะครับสังเกตตามผมนะจะใส่กลับด้านนะฮะแล้วก็ยัดลงไป อันนี้มันจะมี2โหมดโหมด motion ก็คือตรวจจับความเคลื่อนไหวนะฮะแบตจะได้นาน เท่าที่ผม test ก็อยู่ได้หลายวันเลยครับถ้าเกิดเป็น motion นะฮะจะบันทึกเฉพาะตอนมีอะไรเคลื่อนไหว แต่ถ้าเกิดอันนี้ผม ตอน unbox มามันจะเป็นโหมดเหมือนแบบอัดต่อเนื่องนะครับ การใช้งานแค่กดปุ่มนี้มีปุ่มเดียวนะฮะ กดค้างไว้นะครับปุ๊บ ก็จะมี เดี๋ยวไฟจะกระพริบนะฮะ อันนี้ก็คือเริ่ม record แล้วนะครับ เราแค่ไปตั้งได้เลย นะครับ ตัวนี้ความชัดสูงมากเลยนะฮะ มีเลนส์2เลนส์ นะครับ แค่นี้เองจะหยุดอัดก็แค่กดค้างอีกทีนึงนะครับ ปุ๊บแล้วก็ปล่อยแล้วก็ดับไป นะครับ เราสามารถไปวางเครื่องอัดต่อเนื่องได้ประมาณ 9 ชั่วโมงนะครับ memory เต็มมันวน loop เองนะครับ เดี๋ยวมาดูส่วนของการตั้งค่าเป็น motion นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ
มาดูวิธีการตั้งค่านะครับ ให้เสียบตัวสาย USB นะฮะ ตรงนี้นะฮะ เข้ามาในส่วนของคอมพิวเตอร์เรานะฮะ แล้วก็ไปในส่วนของ Drive นะฮะ เข้ามา ทางเราจะทำการ Copy ไฟล์มาให้นะฮะ จะอยู่ใน Drive มันจะเด้งมา2 Drive นะฮะ หา Drive หนึ่งที่มีคำว่า Camera Widget นะฮะ แล้วก็ install นะฮะ install เรียบร้อยนะฮะ ก็จะเจอส่วนของ ตัวแอปเป็นตัวนี้นะฮะ Camera Widget หาคลิกเข้าไปนะฮะ หลังจากแอปเด้งขึ้นมาแล้วครับ อันแรกก็คือมันจะมีการสามารถตั้ง date time ได้นะฮะ ก็ตอนนี้มันจะใช้เป็นเวลาของคอมพิวเตอร์นะฮะ แต่นี่คือเวลาจริงที่ตัวกล้องมองเห็นตอนนี้นะฮะ เป็น 2030 ซึ่งผิดใช่ไหมครับ ให้ทำการกดตรงนี้นะฮะ ปึ๊บ นี่ฮะ เวลากลายเป็นเวลาณปัจจุบันที่ถูกต้องแล้วนะครับ เราสามารถตั้งค่าต่างๆได้นะฮะ Video Quality ถ้าต้องการความคมชัดสูงสุดเราก็ตั้งเป็น High นะครับ แต่จะกิน Memory เยอะขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการให้ภาพ กิน Memory น้อยก็ตั้งเป็น Low ก็ได้ครับ มันก็คมชัดสูงเหมือนกัน Indoor ก็เป็น 50 Hz อยู่แล้วนะฮะ อันนี้ถ้าเกิดเราวางกล้องกลับหัวเราก็สามารถตั้งเป็น Upside Down ได้นะครับ เราสามารถ Time Stamp เราสามารถไม่ให้มันโชว์เวลาได้นะครับ ถ้าเกิดปิด ก็คือ Disable เปิดคือ Enable นะครับ อันนี้เป็นส่วนของ Loop Record นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดต้องการให้ Memory วนทับก็เป็นเปิด Enable ไป ถ้าเกิดปิดก็คือไม่วนทับนะครับ อันนี้ Split File Time ก็คือ มันจะแยกไฟล์ทุก 10 นาทีนะครับ หรือ 15 นาที หรือ 20 นาทีนี้เราตั้งได้นะครับ ไมค์นะครับ ตอนนี้ มันจะตั้งส่วนของให้ตัวกล้องบันทึกเสียงด้วยไหม เปิดปิดได้ตรงนี้นะฮะ อันนี้สามารถเปิดปิด LED ได้นะครับ ก็ถ้าเกิดปิดมันก็จะไม่มี LED กระพริบบอกการทำงานนะครับ ผมเปิดไว้นะครับ อันนี้ส่วนสำคัญนะครับ เป็นส่วนของการตั้ง motion นะครับ เช่นต้องการให้มีอะไรเคลื่อนไหวผ่านหน้ากล้องถึงจะ record นะครับ ผมถ้าเกิดจะเปิดก็ตั้งเป็น High ก็ได้ครับ แล้วก็ power option ก็ตั้งเป็น max mem แบตเตอรี่คือแบตเตอรี่หมดก็คือหมดนะครับ นี่เลยนะฮะเสร็จเธอตั้งค่าเสร็จแล้วก็กดตรงนี้นะฮะ มันก็จะเซฟค่าลงใน memory เรา นะฮะต่อไปภาษาก็เป็นภาษาอังกฤษ เรียบร้อยครับในส่วนของการตั้งค่านะครับ ต่อมามาดูส่วนของการดูภาพกันครับต้องไว้ที่คอมใช่ไหมครับ แล้วก็เปิดไปที่วิดีโอนะฮะ movie ก็จะเจอไฟล์ต่างๆที่เรา record ไว้นะฮะ ปึ๊บ นี่ครับความคมชัดสูงมากนะครับ เลนส์กว้างนะฮะ ภาพกลางคืนก็ถือว่าโอเคนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องมี นี่ฮะภาพกลางคืน ผมจะมีภาพจริงให้ดูท้ายคลิปนะครับ ถือว่าคมชัดใช้ได้เลยนะฮะ แสงน้อยก็โอเคครับ ในส่วนของการ test motion detect นะ สังเกตถ้าผมเอามือไป ตอนนี้ไม่มีไฟกระพริบนะ แต่ถ้าเกิดผมเอามือไปผ่านหน้ากล้องนะฮะ ปึ๊บ เห็นไหมฮะ พอมันจับ motion ได้มันจะถึงจะเริ่มกระพริบครับ ซึ่งมันทำให้การประหยัดแบตได้เยอะขึ้นนะครับ แบบนี้ ดีมากๆนะ ถ้าเกิดไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเดี๋ยวมันก็จะดับไปเอง นะครับ มันก็จะบันทึกเฉพาะตอนเป็น motion ครับผม ในส่วนของการทำงานของ motion ครับ ในการติดตั้งนะฮะ เราสามารถติดตั้งวางได้ทุกที่นะฮะ ซึ่งเราตั้งเป็นโหมด motion detect ไว้ มันจะประหยัดส่วนของ memory กับแบตนะฮะ เราสามารถวางเนียนๆไว้ ตรงไหนก็ได้ของบ้านเรานะฮะ ตรงที่เป็นจุดที่ต้องการ record ภาพนะฮะ ซึ่ง ค่อนข้าง เล็กนะฮะ กระทัดรัดมากนะฮะ ประมาณนี้ครับ เวลาเราจะ ติดตั้งในรถแล้วก็วางไว้อย่างนี้นะฮะ แล้วก็เปิดเป็นโหมด motion ไว้นะฮะ แล้วก็วางไว้เลย แล้วมันก็จะ record ภาพ เป็นมุมกว้างให้มาดูมุมกันฮะ เราจะวางหลายๆมุมให้ดูกันครับ ถ้าเราต้องการให้ได้ทางมุมกระจกเราก็วางตั้งไว้อย่างนี้นะฮะ มันก็จะถ่ายออกไปด้านข้างแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวมาลองดูภาพกันนะฮะ ว่าภาพจะคมชัดขนาดไหนครับ ถ้าเราต้องการให้ได้ทางมุมกระจกเราก็วางตั้งไว้อย่างนี้นะฮะ มันก็จะถ่ายออกไปด้านข้างแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวมาลองดูภาพกันนะฮะ ว่าภาพจะคมชัดขนาดไหนครับ ถ้าเราอยากจะเก็บภาพมามุมด้านหน้ารถนะฮะ แล้วก็วางไว้ด้านท้ายอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ให้มันส่องมาด้านหน้าอย่างนี้นะครับ มันก็จะได้ภาพหน้ารถแล้วครับ วางไว้อย่างนี้ได้เลย
หมายเลข 4ก็ไทย PBS
เดียวถึงเมื่อ ไร
ส่วนภาพท้ายรถนะฮะเราวางไว้ท้ายรถแบบนี้นะฮะแล้วก็ปล่อยให้กล้อง record ไปให้ใครมาขูดขีดรถเราเราก็สามารถเห็นมุมนี้ได้ครับ ส่วนภาพท้ายรถนะฮะเราวางไว้ท้ายรถแบบนี้นะฮะแล้วก็ปล่อยให้กล้อง record ไปให้ใครมาขูดขีดรถเราเราก็สามารถเห็นมุมนี้ได้ครับ
ต่อมามาดูภาพกันนะครับ ผมได้ถอด memory นะฮะออกมานะฮะแล้วก็สามารถซื้อส่วนของเขาเรียกว่า OTG นะครับ เป็นตัวนี้ทำให้เราสามารถเสียบดูผ่านมือถือได้นะฮะแล้วก็ทำ memory นะฮะตัวนี้ต้องซื้อเพิ่มนะครับ ไม่ได้แถมไปนะฮะเราเสียบเข้าไปตรงนี้นะครับปึ๊บนะฮะมันจะใช้ได้ทั้งนี่เป็นหัว iPhone นะครับอันนี้เป็น USB-C นะครับ Android ได้หมดเลยแล้วนี่ก็เป็นAndroid แบบหัวเล็กอีกแบบหนึ่งนะฮะมินิUSB แต่ผมใช้เป็น iOS นะครับเป็นตัวนี้ ผมจะ test กับ iPhone 11 เลยนะฮะตัวท็อปสุดเลย แล้วก็ iOS ตัวล่าสุดนะครับผมจะ test ให้ดูว่ามันใช้ได้จริงนะเราก็เสียบเข้าไปนะฮะปึ๊บนี่เองปึ๊บนะฮะ แล้วมาดูภาพชัดมากครับแล้วก็เลนส์กว้างสุดยอดเลยนะฮะตัวนี้ผมชอบมากนะครับ กดที่ device ด้านขวาล่างเนี่ยนะฮะแล้วคราวนี้มันก็จะขึ้นโฟลเดอร์เราก็เลือกเป็น ตัวนี้นะครับแล้วก็เลือก movie นะครับมันก็จะเป็นไฟล์ที่เรา record ไว้ นะครับ เดี๋ยวมาดูสัก ผมแนะนำให้ติดตั้งโปรแกรม VLC นะครับ กดที่ตรงนี้แล้ว install VLC ไว้ก่อนนะฮะ เลือก third party ผมใช้ VLC นะฮะ กด play นี่ฮะ ภาพแบบ ชัดมากนะครับ ภาพพร้อมเสียงเลย เลนส์กว้างมากครับตัวนี้ เนี่ยดูท้องฟ้าครับ คมชัดสวยมากเลยนะฮะ เราสามารถเลือกไฟล์อื่นได้นะฮะ เรากลับมาในแอป นะครับเราก็เลือกตรงนี้กดมาเลือก third party เหมือนกัน VLC Play นะครับนี่ฮะ สังเกตท้องฟ้านะฮะ สวยมาก อันนี้ผมเอาไปตั้งไว้นะฮะ แล้วก็ลองถ่ายดู ภาพเสียงคมชัดนะฮะเป๊ะ นี่ฮะ เราสามารถดูตั้งไว้ได้เลย นะฮะ ถ่ายภาพได้จะตั้งไว้ในบ้านก็ได้ไว้ถ่ายโจรถ่ายหรือถ่ายถ้าใครโดนรถลนขูดอะไรเงี้ยเราก็ไปตั้งไว้ในรถเลยนะครับ แล้วก็หามุมที่คิดว่าคนจะมาขูดรถเราโดนบ่อยๆ ก็ติดตั้งได้เลยนะฮะ อันนี้เขาบันทึกภาพให้พร้อมเสียงเลยนะฮะ นี่นะครับ ภาพเขาคมจริงครับ ตัวนี้ถือว่าสุดยอดมากนะครับสำหรับ ZCAM นะครับผม เดี๋ยวมาดูรีวิวส่วนต่อไปกันครับ ตัวกล้อง ZCAM ได้แถมส่วนของอะแดปเตอร์เข้าไปด้วยนะฮะเราสามารถเสียบอะแดปเตอร์นะครับแล้วก็เสียบเข้าไฟบ้านเพื่อให้กล้องทำงานต่อเนื่องได้นะครับแบบนี้ นะครับโดยจะไปติดตั้งนอกสถานที่ก็ได้โดยใช้ตัวแบตของกล้องเอง นะครับซึ่งสะดวกมากเลยกับนี้เป็นส่วนของการรีวิวส่วนของการเสียบอะแดปเตอร์ครับ
ตัดคิวนะครับ เอานะครับเนี่ยเอานะครับ
จบไปแล้วครับสำหรับการรีวิวตัวกล้อง ZCAM นะฮะเป็นกล้องที่เทพมากนะฮะเหมาะสำหรับติดตั้งวางไว้ถ้าเกิดต้องการ record นานๆก็ตั้งเป็นโหมด motion นะฮะแบตอยู่ได้นานเลยนะฮะหลายวันนะครับแล้วก็รองรับเมมได้ถึง256 GB นะฮะซึ่งสามารถ record ได้ต่อเนื่อง 156 ชั่วโมงนะครับ หรือประมาณ 6 วันนะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการอัดนานๆเสียบอัดต่อเนื่องมานั้นแนะนำให้ต่อเข้ากับส่วนของอะแดปเตอร์ที่เขาแถมไปนะครับ แต่ถ้าเกิดเราตั้งเป็น motion ก็จะบันทึกเฉพาะตอนที่มีอะไรเคลื่อนไหวนะครับ ซึ่งจะประหยัดแบตได้มากขึ้นนะครับ ตัวนี้เท่มากนะครับ อัดได้นานและเลนส์กว้างมากนะครับ ภาพคมชัดมากตามที่ผม ถ่ายภาพจริงให้ดูนะฮะ ก็ใครสนใจตัว ZCAM ของแท้นะฮะ สามารถสั่งซื้อที่ www.monsyshop2.com หรือทักไลน์มาที่ @monsyshop นะครับ สามารถสอบถามเราได้เลยฮะ ตัวนี้ของแท้ 100% ฮะ เรา test ก่อนส่งนะฮะ ว่าใช้งานได้ 100% ก่อนส่งนะครับ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะฮะ ใคร อย่าลืมกด subscribe นะฮะ แล้วก็ติดตามเราด้วยนะฮะ เราจะรีวิวสินค้าเจ๋งๆ ให้ท่านๆได้ชมกันต่อไปนะครับผม วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ